อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะในวันจันทร์นะคะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะนักเรียน การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าก็ยังอยู่ในบทที่ 5 อีกเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนนักเรียนลองมาดูเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยชน์สัญลักษณ์การบวกและประโยชน์สัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 นะคะนักเรียน อันนี้เป็นจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อนะคะ นักเรียนมาดูนะคะการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะนักเรียน อันนี้จะเป็นการพัฒนาความรู้ของนักเรียนนะคะ นักเรียนดูแท่งละ9 บาทนะคะนักเรียนแท่งละ9 บาท ทั้งหมด15 บาท ซื้อยางลบ1อันกับดินสอ1แท่งนะคะนักเรียนดู ซื้อยางลบ1อันกับดินสอ1แท่งนักเรียนดูนะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ยางลบราคาอันละเท่าไหร่คะนักเรียน ยางลบราคาอันละเท่าไหร่นะคะนักเรียนดูนะคะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ9บวกกับจำนวนตัวเลขอะไรคะนักเรียนที่เราหาอยู่นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า9บวกกับอะไรคะนักเรียน ถึงจะได้15คะ ดูค่ะ10 11 12 13 14นะคะนักเรียน15นับไปอีก6ครั้งนะคะนักเรียนนับไปอีก6ครั้งนะคะ ก็คือเริ่มจาก9นับต่อไปอีก6ครั้งได้เท่ากับ15นะคะนักเรียนก็คือ9บวก6เท่ากับ15ดังนั้นยางลบราคาเท่าไหร่คะนักเรียนยางลบราคาเท่าไหร่คะ6 บาทนะคะนักเรียนยางลบราคา6 บาทนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่1 17บวก นะคะนักเรียนในกรอบสี่เหลี่ยมจะได้เท่ากับ20คือจำนวนตัวเลขอะไรนักเรียนดูนะคะ17บวกกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงจะได้20คะนักเรียน เอาดู3 17บวกกับ3จะได้เท่ากับ20ต่อไปข้อที่2จำนวนตัวเลขอะไรบวกกับ7จึงได้เท่ากับ12คะนักเรียนดูนะคะ อ้าว5นะคะนักเรียนถ้านักเรียนคิดง่ายๆก็คือ7ไว้ในใจนับเพิ่มอีก5ก็ได้เท่ากับ12ก็คือจำนวน5นะคะนักเรียนอันนี้เป็นการหาจำนวนค่าที่ไม่ทราบค่านะคะต่อไปข้อที่3 13บวกกับจำนวนตัวเลขอะไรจึงได้19นักเรียนว่ามาสิ นักเรียนดูนะคะ13บวกกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้19บวกกับ6นะคะนักเรียนบวกกับ6 13ไว้ในใจนับเพิ่มอีก6ก็เป็น19นะคะนักเรียนอันนี้คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะนักเรียนเอาดูต่อไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เติมตัวเลขแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนนะคะข้อที่4 15ลบกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้10เอานักเรียนดูเส้นจำนวนมีทั้งหมด20จำนวนนะคะนักเรียนเอานักเรียนมาดูซิว่าเราจะโยงเส้นอย่างไรนะคะ0ไปจนถึงเลข15แล้วก็ลบออกก็คือลบออกเท่าไหร่คะนักเรียนถึงจะเหลือ10ลบออกเท่าไหร่คะ ลบออก5นะคะนักเรียน1 15มา14 14มา13 13มา12 12มา11 11มา10คำตอบเราก็คือ10 15ลบกับจำนวน5ได้เท่ากับ10นะคะนักเรียนเอาดูช้าๆต่อไปจำนวนครั้งที่เราถอยหลังได้เท่ากับเท่าไหร่15มา14 14มา13 13มา12 12มา11 11มา10ก็คือจำนวนคำตอบเราคือ10นะคะนักเรียนก็คือ5ครั้งต่อไปนักเรียนดูต่อนะคะ15ลบกับ5ได้เท่ากับ10ยากไหมคะนักเรียนเอาดูต่อค่ะต่อไปเติมตัวเลขแสดงจำนวนอีกเช่นเดียวกันข้อที่5 18ลบกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้8เส้นจำนวนเราจะมีทั้งหมด20จำนวนเราก็ใช้การโยงตั้งแต่0ถึง18แล้วเราก็ลบออกจาก18เสีย8นะคะนักเรียน18มา17 17มา16 16มา15 15มา14 14มา13 13มา12 12มา11 11มา10 10มา9 9มา8เพราะฉะนั้นกี่ครั้งคะนักเรียน8ครั้งนะคะนักเรียน18ลบ8ก็จะได้เท่ากับ8นะคะนักเรียนเอาดู นับจำนวนครั้ง ที่ถอยหลังได้10ครั้งนะคะนักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้น18ลบกับ8ถึงจะได้8นะคะต่อไป18ลบ10ก็ได้เท่ากับ8นะคะ18ลบ10ได้เท่ากับ8นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อที่ 6 14 ลบ เอาใส่ตัวเลขอะไรนะคะลบกับเลขอะไรถึงได้ 9เอานักเรียนมาดูมาโยงเส้นอีก 0 ถึง 14 ทีนี้เราจะหาคำตอบ นะคะนักเรียนที่ใส่ใน สี่เหลี่ยมก็คือตัวเลขอะไรนักเรียนดูนะคะ คือ นะคะเอาดู14มา13 13มา12 12มา11 11มา10 10มา9นะคะนักเรียนเรานับถอยหลังกี่ครั้งดูสิคะ5ครั้งจำนวน นับจำนวนครั้งที่ถอยหลัง5ครั้งนะคะนักเรียน เอาดู14ลบกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้9 5นะคะนักเรียนที่เราถอยหลังไปจนถึงเลข9ก็คือ5ครั้งนะคะนักเรียน5ครั้ง เอาต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน7ข้อที่7จำนวนตัวเลขอะไรบวกกับ9ถึงได้20หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ นักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนตัวเลขอะไรบวกกับ9ถึงได้20เอานักเรียนดู20ลบ9ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะนักเรียน20ลบ9ได้เท่ากับ11นะคะนักเรียน20ลบ9ได้เท่ากับ11ทีนี้ ดังนั้นจำนวนตัวเลขอะไรบวกกับ9ได้20ก็คือเลขอะไรคะ ก็คือเลข11เช่นเดียวกันนะคะก็คือเลข11เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนเอาอันนี้เอาคุณตัวให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อที่7จำนวนตัวเลขอะไรบวกกับ9ถึงได้20ให้นักเรียนหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ20ลบ9ได้เท่ากับ11ดังนั้น11บวก9ก็จะได้คำตอบเป็น20เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป ข้อที่8เติมตัวเลขแสดงจำนวนตัวเลขอะไรลบกับ8และได้เท่ากับ6ให้นักเรียนหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเช่นเดียวกันนะคะต่อไป6บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนดู6บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ6บวก8ได้เท่ากับ14ดังนั้น จำนวนตัวเลขอะไรลบกับ8ถึงได้6ก็คือ14นะคะนักเรียนต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่9เติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อที่9นะคะนักเรียน17ลบกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้7 17ลบ7ได้เท่ากับ17ลบ7ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ10ดังนั้น17ลบกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้7ก็คือลบ10นะคะนักเรียนต่อไป เอาดูต่อไป อันนี้เป็นการสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ สามารถใช้การนับต่อ ใช้เส้นจำนวนหรือใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ช่วยในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยชน์สัญลักษณ์การบวกและประโยชน์สัญลักษณ์การลบ ทีนี้คุณครูขอจบนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Ayah nak ni dah kira dah. Eh?